สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเข้าสู่กับตัวเกม Minecraft เองเย่ <coughs> วันนี้ผมก็ไม่สบายนะ ผมไม่ได้ cast เกมมานานหลายปีละ นอกจากที่ผมไม่ได้ cast เกมให้ท่านผู้ชมดูฮะ นี่เราก็จะ มาทดลองกับเพื่อนบัตเตอร์นั่นเอง โอ้ยวันนี้ผมไม่สบายผมได้ผ่านแล้วฮะ ผมจะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะโอ้ยผมว่าจะมาชุดเพชรด้วยฮะ เดี๋ยว ผมลืมให้ท่านผู้ชม ดู แบบสกายวอล นี่ดูตัว อีกทีดี ได้แล้ว ต่อชุดเพชรเลยถือดาบด้วย จะเอาแบบนี้ไหม ไม่เอาอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตัวตัวที่หนึ่งคือ เอ่อ มันชื่อว่าอะไรนะอ๋อใช่ใช่ใช่ผมลืมชื่อมันชื่อว่า ซิปมันคือว่ามันชื่อว่า คิปเปอร์เซ เคคิปเปอร์ เซโอ้ยเจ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  ใจเย็นโอ้โหตัวดีต่อไป ต่อไปก็จะเป็น ตัวที่สองคือ สเกลิตันเซ เดี๋ยวไปวางใส่ต้นไม้ โอ้โห อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมจะตาย โอ้โหเจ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  ดีฮะดีดีดีทำดี ไม่ธรรมดาฮะ ทุกที่มีถ้ำนะฮะ อืมมีถ้ำ เดี๋ยวผมขึ้นไปยังไง จะสู้กับตัวที่สเกลลิต้าเซดีไหม สเกลเซอยู่ไหน เดี๋ยวมันจะหาผมมันจะหาผม เดี๋ยวเดี๋ยว ถูกฮะ เออ เออ บ้านใหญ่ ที่มาไม่โดน ทุบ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  โอ้โหมันดีมันดีโอ้ยเชิด มันดีเชิดเอ้ยมันดีมันดีว้าวเจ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  เจเจ ใจเย็น ใจเย็นเย็นก็ใจเย็นเย็นอ่า ซอมบี้นี่มันแรงจริงตัวที่สามก็คือซอมบี้เซ ไปเข้ามาโอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พอแบบนี้แป๊บ ถึงมาตาย เออเออ เจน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 ใจเย็นใจเย็น ตายแบกแล้ว เอาไปเอาไป เออโอ้ย เจเจพี่เจเจเจเออเอาไป เอาละกี่เป็นตายไอตัวนี้ พิซซอมบี้เซ พิทแมนมันคือพิทแมนเซ โอ้โหเจเจโอ้โหตีคนแรก ถ้าเราไม่ได้ใส่ชุดเนี่ยตีเราเราเหลือสองหัวใจละ โคตรยากเลย ต่อไป อะไรวะชื่อว่าอะไร ซอมบี้อะไรอ่ะ ซอมบี้อะไรวะ มันมีตัวแบบเข้ามาผมไม่รู้ไอ้ตัวนี้ ผมไม่รู้อ่ะ ซอมบี้อะไรวะโอ้มัมมี่ มัมมี่มันมัมมี่มันมัมมี่ <coughs> ซอมบี้ซอมบี้มัมมี่มันคือมัมมี่อ๋อโอ้โหติดพิษอะไร ติดพิษอะไรเอาดีออกจะจะพูดไม่ดูเอาชิปเป็นแล้ว ชิปเป็น มันคืออะไรอ่ะ เพราะผมอ่านไม่ออก ไหนก็เข้าดูดิ อ๋อใช่แล้วมันคือ โอ้โหซอมบี้มัมมี่ฮะมันคือมัมมี่ มันคือมัมมี่เสียมันคือมัมมี่ มันคือมัมมี่โอ้สวยแล้ว อ้าวหิวอาหารมาดิมาดิเออโอเค เราจะข้ามแล้วโอเคทำการปัดทอดหน่อยฮะ ผมกลัว monster เออเออ เออเออ เดี๋ยว monster เกิด บ้านขาดที่ดอนดีไป แกะตั้งสามตัวเลย ผมไม่มีไม้ แล้วผมจะเอาไงดี แต่ผมต้องเสกถอนบาด้วยฮะเผื่อแบบอืด อันตราย อันตราย โอเคแล้วก็เริ่มปัดทอนให้มันสว่างเรียบร้อยแล้วฮะแต่ตรงแถวๆพวก ที่เราไม่ปักเลย โอเคฝนจะตกแล้วเราต้องรีบแคส เพราะผิวอาหารดิ อาหารชิปจะปัดทอนให้ monster ไม่ต้องเกิดแป๊บ monster ชอบเกิดในที่มืดๆโอเค monster ก็ไม่เกิดแล้วนะ แต่ปัดทอนที่ด้วย ผมจะนอนอยู่ในป่า โอ้เหลืออีกสองตัว แม่มด แม่มดเสีย กลัว มาปิดชาได้ไหมฉันจะเก็บ เดี๋ยว เจ้าคิวเดนไม่ได้วะ กลัว เช้าอย่างนี้โอ้ยกลัวโอเคท้าลองตัวครับก็ได้อะโอ้โห โอ้ข้างบนพิธีวะข้างบนพิธีวะ นี่ เอาไม่มีปะเอาทำไมทางตรงมันไม่มีอ่ะ ไอ้ไก่บางมาเข้าสู่กับ เหมือนกันแหละโคสไปเดอร์กันนะฮะ เออเดี๋ยวแม่ผมก็จะเลือกเหมือนกันนะ มาตัว ตัวเดี๋ยวตัวฝาไปเขียนตัวตึกสองสามสี่ห้า ตัวที่หกคือ แปะพระ จ้า จ้า เดี๋ยว ปัก ปัก ตัวที่หกคือ แม่มดเซ โอเซ ขอโทษนะ ไม่สบายฮะ ตัวสุดท้าย เกิดตัว ที่เจ็ดตัวสุดท้ายของเราคือ อะไรวะสลามไฟสปริงสลามไฟที่มันอยู่ในทางรถอะไอตัวนี้โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเจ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  ตุกที่ได้ไหม โอ้โหมาสองตัวอ้อเจเจเจ ตัวใหญ่มันก็ฆ่าเราได้ด้วยตัวเล็กก็โอ้ยโอ้ยเจเจโอ้ยจะปล่อยมาอะไรเยอะขนาดนี้โอ้ยตัวลุม โอ้โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าว มันมัน ถามลงตัวนั้นเดี๋ยวโอ้ยมาเยอะ เกินเกินไป เกิน เกินไป โอ้โห ไอตัวใหญ่มันขึ้นมาได้เอ๊ะลงไปซะ ลงไป ลงไปโอ้ว้าวว้าว ว้าวผมที่เราลงไปคนเดียว ใจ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 เย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นนะฮะใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ผมจะตาย ว้าวว้าวผมต้องอายไปเสียสักทีฮะว้าย กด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 โอ้ว้าวโอ้ my god โอ้โอ้ โอ้ ว้าวว้าวว้าว ผมน่าจะเสียไอ้พุทธทองไปนะ สวยแล้วสวยแล้ว โอเค โอ้โหสปีกลับมาดีผมได้เฮ้ยเสียว โอเค ต้องปัดทอละเอาเอาเอาเสียปัดทองไปเลยฮะ กิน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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำเรากันต่อดิเดี๋ยว กินหมดอยู่ฮะ อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งน้อง เออ เจอมาเลยเอ้ย เอ็ดเอ็ด เรียกเพื่อนมาดิ นั่นไง เจ้า ไปฟันเองเลย ไอ้ใหญ่เดินไปแล้วเออดีใจ ยาตายเออจะเจอ เต็มเลยเต็มเลย ว้าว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  โอ้ เต็มเลยเต็ม โลกโก ใจ อะไรวะอะไรค่ะ สบีไอ้บ้านนี่สบีอยู่ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวคิดดิ โอเค ยังไง ตัวเสียเข้ามาฮะ จะบอกว่าซอมบี้มันเป็นล้านตัว โอ้โอ้ ว้าวไม่เอาแล้ว ไม่เอาไม่เอาว้าวว้าวใจเย็นพี่ โอ้โหพาลูกพาลูกมา ใจเย็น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  ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็น อันน้อนี่ได้ เดี๋ยวผมไม่สบายอ่ะ อืมหนีแป๊บ แด่แด่บัลเล่บัลเล่ ว้าวว้าวว้าว ใช่โอ้ว้าวว้าว อืมไงเป็นไง เออออกมาแล้ว เตะเตะ ไปถอยไป นั่นไง เรียกเพื่อนมาเหรอโอ้โหใช่แล้ว แต่ผมเก็บ โอ้ยไม่ไหว ผมแคสเก็บแค่นิดเดียวนะโอ้ย เดี๋ยวเราโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่บายกันด้วยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วย นะฮะโอเค สำหรับตัวพวกนี้ก็ มันก็ โอ้ไม่ได้ปล่อย ว้าว เว้ยไม่เอาไม่เอาจะจบเอา กันโอเคไหมไปกันด้วยบ๊ายบาย